ร้านที่จะมากินวันนี้นะครับชื่อร้าน Sari Ratu นะฮะเป็นร้านอาหารแนวปาดังฟู้ดนะครับ นั่นก็คืออาหารปาดังนั่นเองนะครับซึ่งในอินโดนีเซียเนี่ยเป็น เรื่องที่ปกติมากครับเป็นอาหารประเภทหนึ่งเหมือนข้าวราดแกงบ้านเราเนี่ยนะแต่ก็อร่อยนะครับอร่อยแบบ สไตล์อินโดนีเซียแท้ๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งมาแบบเป็นถ้วยๆแล้วก็สั่งข้าวเปล่าสักจานดูซิว่าผมจะได้อะไรบ้างนะอ่ะไปดูกัน เขาเปิดกันตอน 10 โมงนะครับผมเดี๋ยวมาหาแอบกิน อายชาวบ้านเขาเวลาคุยกับกล้องแล้วบางทีก็เขินเหมือนกันนะฮะ ก็คือต้องบอกว่าไอ้ที่ผมสั่งเนี่ยนะครับผมสั่งมาเพื่อโชว์นะครับ ปกติเขาไม่สั่งกันเยอะอย่างนี้นะครับเขาจะเอาราดแกง ราดข้าวหรือถ้าซื้อ แบบกลับบ้านเนี่ยมันจะได้มากกว่านี้มหาศาลมากในราคาเท่าๆกันนะครับซึ่ง มันเป็นวัฒนธรรมที่ไม่สามารถอธิบายได้ครับแต่ข้าวเนี่ยจะเยอะมากส่วนกับเนี่ยเขาก็จะให้ทั่วๆไปแต่เขาให้ข้าวเยอะเป็นพิเศษนะครับสำหรับคนที่สั่งกลับบ้านเนี่ยรับรองได้เลยครับว่าคุณจะได้ ความสะใจนะครับในเรื่องของปริมาณนะร้าน Sari Ratu เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านที่มี standard ดีนะครับ สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในประเทศอินโดนีเซีย ในเมืองเนี่ยมีหลากหลายสาขาสาขานี้อยู่ที่ห้างซารีนาซึ่งอยู่กลางสี่แยกเลยนะครับอยู่กลางเมืองเลยตรงนี้นะ กับข้าวที่สั่งมาเนี่ย อันแรกเลยเนี่ยเป็น เนื้อนะครับเป็นเนื้อวัว รันดังบีฟรันดังนะครับซึ่งเป็นอาหารอินโดนีเซียที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นแกงเนื้อที่ เขาเรียกอะไร ปรุงในน้ำกะทิจนกะทินี่มันแห้งเหลือแต่น้ำมันแล้วก็ความเข้มข้นของกะทินะฮะส่วนอันต่อมาเนี่ยเป็นกุไลกัมบิงนะครับกุไลนี่เป็นชื่อของแกงประเภทหนึ่งส่วนกัมบิงเนี่ย แปลว่าเนื้อแพะนะครับก็คือแกงเนื้อแพะนั่นเองนะครับอีกอันนึงนี่ เป็นเดนเดงนะฮะก็คือเนื้อเค็มนั่นเองนะครับเนื้อเค็มทอดแห้งๆอ่ะ เข้ากันดีนะครับ3อย่างนี้ซาวข้าวกินเนี่ยแหมอร่อยนะเดี๋ยวมาดูกันในรายละเอียดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอตั้งกินไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงปกติเนี่ย เขามีช้อนให้นะครับเพราะว่าร้านเขาล้ำสมัยแล้วแต่ถ้าเป็นคนอินโดแท้ๆแล้วก็มือครับมือล้วนๆนะฮะมาเริ่มกันเจ้านี่ครับ อันนี้อร่อยครับสั่งมาเยอะไปหน่อย2ชิ้นนะฮะแต่อร่อยดีครับ อันนี้คือแกงซี่โครงแพะนะครับกูไหลกำบิง มีรสชาติที่อร่อยครับไม่ หนักหนาทารุณจนเกินไปนะฮะ เนื้อนี้เปื่อยยุ่ยนะ ลุยออกมาจากกระดูก แนะนำว่ามากินอาหารแนวนี้มาเช้าๆครับเพราะว่ามาบ่ายๆเดี๋ยวมันหมด บางอย่างนะมันหมด เอากระดูกออก นี่นะครับใส่น้ำแกงเขาเนี่ยคือน้ำตัวแกงเนี่ยอร่อยครับ มันกะทินะฮะ ไม่เลี่ยนนะฮะอาหารอินโดไม่เลี่ยนต้องพูดอย่างนี้ ร้านนี้ใส่หน่อไม้ดองด้วย นี่นะครับ ภาษาอินโดเขาเรียกระบุงก็คือไอตัวหน่อไม้นั่นเอง หน่อไม้ดองครับแกงเนื้อแพะหน่อไม้ดองแปลกดีนะฮะ มาต่อที่รันดังนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะชำแหละให้ดูเป็นทีละอย่างเอาแบบละเอียดละเอียด เจ้านี้นะฮะรันดังเนี่ย มันมีคุณสมบัติก็คือเป็นเนื้อวัวตุ๋นนะครับเนื้อต้องไม่ติดมันด้วยนะฮะ แล้วก็ตุ๋นในน้ำกะทิ จนมันน้ำกะทิงวดแล้วก็ดำๆเนี่ยคือ ตัวกะทิที่แบบ แห้งแล้วนะฮะ แล้วแต่นะฮะบางทีก็จะนุ่มมากบางทีก็จะนุ่มน้อยแล้วแต่ร้านที่จะทำ ส่วนใหญ่แล้วอร่อยมากครับอันนี้คือ รันดังนะครับ ส่วนเจ้าเดนเดงเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เนี่ย พริกดองครับพริกดองเนื้อเค็มนะครับเนื้อเค็มนี่เป็นแบบ ไฟเบอร์ล้วนๆนะฮะ ไขมันแทบจะ 0% เลย เห็นไหมฮะ กินกับพริกดองนั้นมันจะเข้ากันครับเพราะว่าไอเนี่ยมันเค็มๆแห้งๆไอนี่มันเปรี้ยวๆนะฮะไอนี่ไม่มีความเผ็ดนะฮะพริกนี่ไม่เผ็ดเด็กกินได้ ส่วน อีกอันหนึ่งก็คือ กูไหล กำบิงของร้านนี้นี่ใส่ ตัว ไอ้นี่มาให้ด้วยนะครับนี่คือไอ้หน่อไม้ดองนะครับซึ่งแล้วแต่สูตรร้านนะฮะผมเคยเห็นที่อื่นเขาไม่ใส่กันที่นี่ใส่ นี่คือซี่โครงแพะนะครับ โอ้โหนะฮะ ขอแนะนำเลยนะครับถ้าคุณกินแกงแพะแกงอะไรเป็นเนี่ยผมแนะนำร้านนี้นะครับซี่โครงแพะแล้วก็กูไลกำบิงนะครับจำคำนี้ไว้เลยนะครับกูไลกำบิงนะครับ เนื้อยุ่ยยุ่ยล้วนๆเลยนะฮะนี่ซี่โครงเห็นไหมฮะเนื้อกระดูกสันหลังแพะ นะฮะมันจะมีทั้งกระดูกสันหลัง แล้วก็ซี่โครงนะฮะร้านนี้เขาเลือกใช้กระดูกสันหลัง เนื้อบริเวณตรงนี้มันจะนุ่มมากเป็นพิเศษครับเพราะถ้าคุณชอบกินอะไรนุ่มๆแล้วก็มีรสชาติของเครื่องแกงแล้วเราก็ แนะนำเลยครับอันนี้อร่อยแน่นอนนะครับ ร้าน Sari Ratu สาขา Sarinah นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ location ด้วย ลองมากินกันดูครับแล้วจะติดใจนะครับ เมื่อกี้สาธยายแล้วก็กินโชว์เลยแล้วกัน นี่ครับรันดังชิ้นโตๆนะครับ ชาวบ้านก็กินกันนิดเดียวผมลอกไปเป็นชิ้นเลย เหมือนกิน chili con carne แบบอินโดนีเซีย ต้องอธิบายงั้น นี่ต่อไป เด่นๆ กรอบจนร่วนเลยนะครับ กินกับพริกดอง อีกอย่างหนึ่งนะครับคนอินโดเนี่ยที่เป็นคนมุสลิมหรือคนมุสลิมทั่วไปเขาจะไม่ใช้มือซ้าย จับอาหาร ต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้ถนัดซ้ายครับแต่ว่ามือขวาเนี่ยไม่ถนัดจับอาหารไม่รู้เพราะอะไร โอ้อันนี้ต้องบอกเลยสุดยอดจริงๆถ้าใครเป็นสายเนื้อนะครับมาร้านอาหารปาดังไม่ผิดหวัง จริงๆมี ให้เลือกเยอะมากครับเป็น 10-20 อย่าง ถ้าไปกินแบบร้านอีกแบบนึงนะเขาจะ เอามาวางเรียงเต็มโต๊ะเลย ไม่กินอันไหน ไม่จ่ายคืน ร้านนี้เป็นร้านแบบโมเดิร์นละ ก็สั่งกันเลยครับอยากกินอันไหนก็สั่งเขาก็จะตักให้ใส่ถ้วยมาหรือราดข้าว นี่รันดัง แกงเนื้อวัวในน้ำกะทิ ต้องทำเสียงแบบนี้ รันดัง เนื้อเค็ม เด่นเด้ง เด่นเด้งและพริกดองของเขา นั่นนี่ กุไลกัมบิง แกงแพะแบบอินโดนีเซีย รอบสุดท้ายแล้วก่อนไปขอ ล้อหน้าล้อตาเพื่อนๆนิดนึงนะครับ อันนี้มันกินกับข้าว มาอินโดมากินกันนะครับ ร้านนี้ สุดยอดไปเลยผมขอบอก เดี๋ยวอธิบายเล่าเรื่อง ราวของร้านนี้นิดนึงครับร้าน Sari Ratu นี่เข้าใจว่าเป็นร้านอาหารอินโดนีเซีย แรกนะครับที่เคยไปเปิด สาขาในประเทศอื่นไม่มีในประเทศไทยนะครับมีในพวกมาเลเซียแล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่นะแล้วก็เป็นร้านที่อร่อยมากๆอีกร้านหนึ่งถือว่าเป็นอาหารที่สะอาดนะครับแล้วก็กินแล้วไม่เคยที่จะรู้สึกว่าต้องกลัวที่จะท้องเสียหรืออะไรแล้วก็มี เมนูให้เลือกรับประทานเยอะแยะมากมายโอ้โห ถ้าใครเป็นสิงข้าวราดแกงจากเมืองไทยแล้วก็ผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ Sari Ratu นะ รับรองเลยไม่ผิดหวังครับร้านนี้